กาบสบายดีและสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตคุกคุสนสุขณสุหมงสุบอลว่นศุภเนตรตามประเทศหรือในประเทศบะย่าก็ยินดีต้อนรับกับสู่ซองบ่าวเนาซานเนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมานี่ามาพ่อกับบ่าวเนาซานเนลมานี่กับบะย่า,ากับสิเดินทางไปบ้านอ่าลงว้านค่ำสว่างเนาะพี่น้องก็คืออะบะย่า,าสิเดินทางมาหาน้องที่ เอ่อเป็นตาฮักนะพี่น้องอ่ามาหาน้องมอมเนาะพี่น้องกับเรามีทีเราไม่ลูกเป็นตาฮักแต่เพลงนง่งแต่ม,มอมอยู่นะ่ะคือคือบอาเยนะ้าน่ะได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนมาให้แล้วก็กระต้มขนมเนาะจนเรื่องเข่าเรื่องนนะ้ำเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยเพิ่นเป็นช่วงเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องก็คือพอได้พอได้กินอยู่เนาะนอกจากตก๊ะเรงเนาะพี่น้องที่เพิ่นสิขาดเขา่ากินที่สุดเนาะบางครอบครัวช่วงนี้ คือใครเน่เพราะว่าเป็นช่วงหน้าเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องก็คือผู้ที่ผักเงินมาให้ก็สิเป็นไอโลบอยาวเนาะไอหักบอยาวอยู่ทงังต่างประเทศคือเก่าพี่น้องเพิ่นได้ผักมาให้เป็นจํานวนเงินหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะแล้วเพิ่นให้ก็คือเพิ่นผักมา,นาหาานึ่งร้อยห้าสิบเพิ่นให้บอยาวนึ่งห้าแสนเนาะพี่น้องเพิ่นก็คือเพิ่นผักมาให้อันคือเพิ่นผักมาหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ คือไอโลเพิ่นได้ผ่านเงินมานั่นร้อยหาซิปน้อพี่น้องเพิ่นให้นมะเยาหาซิปเพื่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันการเดินทางเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณไอโลเนาะที่มีปัจจัยเสียเหลือคนทุกคนยากเนาะขอไอโลได้บุญสูงสุดเนาะคิดถึงใดก็ขอไอโลสมรังพัฒนาเนาะอ่าถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากซรอยเพิ่อนเพิ่มเติมสำหรับครอบครัวนี่คือติดต่อสอบถามมะเย้าได้คือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นกินยังลำบากอีกหลายพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าบะเย้า ิปไปพ่อไปเจอเพิ่นหรือบอ่เนาะก็คือมากอะมาเรียบ่ได้มัทป่ได้หมายเพิ่นไว้เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมร่วกันเลยว่าเป็นสิอยูเพื่อนหรือสั่นกันหรือบอ่เนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลย ที่เรียบร้อยนะสบายดี yup. ่ประพนุนนะมาคืออ่ามากกับพ่ออยู่พี่น้องแต่ว่าเราได้ที่เกี่ยวข่าวมายักษ์ได้ให้มีคนไปตามให้เนาะพี่น้องเรื่องของทุย่างคือมาให้เนาะมีกระต้มขนมมีอุปกรณ์การเรียนเนาะเนาะี่ซื้อมาให้ที่พุนเนาะหนาหนาวนะพี่น้องตรงนี้มิดมิด

thế là, thế là. Chỉ muốn, chỉ muốn. Ừ, à thế à chị à đi ấy? rồi gửi ừ, là nó, nó là rồi nó mới cái năm tiết là lộ về tiền này con nó mới cái năm sao bài đi rồi อันนี้บ้าดุพูดอ่านพูดหน่อยสุดอ่ะโอ้กินยังหน่ขามกับเจ้าให้ชมกินมะขามบ่สมบ่บ่าอะไรล่ะอบ้านนี้บ้าได้แคบบ่านไหนกินมะขามนะแอบว่าแอบบ่กินบ่ขนมเลยกินบ่ลูกนมกินกินข้าวเกี่ยวข้าวหลับจ้าขึ้ยิ้มดีเต่ Thầy sửa tớ cao vân nì Nhìn vô Nhi đi sửa muốn ăn nó Rồi, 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 rồi Phải đèn chơi khnôm mông hẳn à <cười> là, <cười> là bà, bà bảo kinh nhân bố bảo má hãy À, à, à còn cần nữa. เนาะเบาค่อยๆอ้อะพวกนี้คือเห็ดหนเอาพวกยืนเส่อะไระปันกันลู้ยยากกันเด้อยัยาดกันเด้อเสพาเด้ออยาภพาพนี่ค่ะ

Nhà, ui, đây hiền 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 hiền, ngọc nhọc. Hiền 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 hiền

thế này con lũ rồi à. này con thế này con rồi rồi Rồi, rồi. มัดเกี่ยวข่าวรับจ้างบอ่<ถ>อ๋อลายมือทะเลนะม้าลายมือฮาร์ปีฟมีเอากะทินไว้สองชกเลยเฮ้นเขาเห็นนั่นเฮ้เห็นน่องมีเข่านะเขาเลยซื้อเข่ามาให้เพราะว่าเขาได้กินอยู่นอกเข่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงเกี่ยวเข่าคือสิบวันอปันใดอ,อ่าอ่ะเฮ้ยจะเรียนแล้ววันนี้จะเรียนซื้อได้ดีใจบ่ลูกดีใจดีใจหุยใจเฮงนิดหนึ่งนะพี่น้องเป็นมือเกย์เดี๋ยวเดียน อันนี้วัววัวอยู่ไหนเรากอรไว้วัวค<ฮ>ืมมนมาเป็นว่ามากอดดิ่นดิซื่อเดอ้อเย็ยนให้เป็นเย็ยนให้เป็นเด<ล>้อเขาขยิ้มดีแต่คนนี้เนาะยิ้มตลอดยิ้มแย้มตลอดก <c oughs> ินแล้วเขาไหมนี่กินข้าวกันยังหรอกินข้าวกับกับซีนต้มไอหมมเบงอนะอืมไปเอาซีนมาเบงให้นะซื้น้ำมันหมูอืมแซ่บบ่แซ่บได้กินเด้อยีบ่ซีนนะ ได้กินแต่มือเดียวได้กินแต่มือเดียวโอ้ยโดยวยด้วยุดษาอัเออโด้วยด้วยปันเอื้อยเด้ออลาวไม่ได้ซื้อมาให้ผู้เดียวได้เจ้าสีเดียนผู้เดียวบ่เดี๋พาแกเอ้ยมันเปื้อนลูกมันเปื้อนม่ให้ไปยังไปไปยังไปปุ่มหลายเคยนนี้ได้ปุ่มได้เห็นนะไอ้แก่หลุดลมพัดอะไรกับว่า

อยากกินบ<อ>่หน่บ่บ่เป็นยังคือบ่อยากกินบ่ท่านได้อยาบโอ้เคยตีกันยี่บ่หนิมีแต่น่องเลยครับบ่เพ่่น้องสิอโอ้เ<อ>สียสละให้น้องอันกินด้วยปันให้เอื้อยกินด้วยนะ่ะโด้อตัวนี้เอาตัวใหญ่ตัวนี้เอาตัวใหญ่กอดอมหลุมไว้อยู่ตัวนี้ได้เะลือบบ่นีิ ใส you know? ่ง um, ่ายได้เลยคนนี่ใส่ง่ายผมเพื่อนขี่มึนแหพุ่นน่ะมึนเนาะใส่เมียนกระโตแล่นก็อร่อย่นนีอ่ะอ่ะแกน้องกินนู้นน้องอยากนะอยากบ่หรีอยากไหมเนี่ยพ่อเพิ่นไปใช้มื่อไหร่ไปรับจ้างนำการอ๋อโดยโดยไปจังมือแล้วเนาะไปรับจ้างนะไปก็ไปมคอนี้แหละพ่อ่นภาสีอ่ะพ่ออันครูเจเด ยางเขียวเผาหลัอสวมสี่อะไรกันเขาอื่นอะมีขี้เหียแล้วนะมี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 เกีงอะไรอมีลูกมิีนะมีเกี่ยงีะไมใช่ไหมบ้านองมากล่ะอ้ามามีเกี่ยงมากทีเหรอแทบบอแทบเออใช่เสือใช่เสือตัวเก่ามื่อนั่นอีกเนาะมีตัวเดียวบ่ บะนาวว่ดูบะนาวอืมคือสิบะนาวเฮินซ<อ>านกลมีไาไม่กระจาะเนาะลมมาเป็นเลยลเอาเพราะเขาเป็บบโอ้ยโดยโดยโดยมื่อตอเลหนมึงนั่งเวคือนั่งแบบเม่ถ้าบ้าไออันเอาเงินให้ไปซื้อมาใส่ใช้ได้ปะ ชิได้อันบอลมเนาะสิได้อันเล็กน้อยสิได้อันวังลมได้หนูพ่อพอได้ดอันลมเข่าพอได้อันอุ่นนอนอุ่นนะไปมาค่ำเพราะว่าพิ่นให้เมาเบื่อเบื่อเบื่อเบื่ได้บ่หรือว่างเพื่อให้เป็นมื้อสี่โมงน่ะมาไปเจ็ดโมงนะ ไปหกโมงไปเกี่ยวข้าวแต่เล็กน้อยอยู่กับไผเนาะเล็กน้อย,อยมันไม่หยาดไม่ยาเพิพ่นพ่อฝากกตวังใ่ซื้อกินเงนย,ยโดยโดยๆล้วคำเพื่อได้เิมาบันนี้จีบัวฮ่าพต่จักที่กินหยางแม่ยูหน่อยวย์เกี่ยวขา้ากับฮ่าพุดกระปูกระแป้ อันแก้ไม่ดูอันอีกแล้วลาบาซื้อมากินนั่น่ะลาบาเขได้อิ่มแล้วสิได้เคีนจริงด้วยตั้งหลายเคี้ยดยอันนั้นลาปาจะได้ดีเอเลยอ่ะด้วยคือกันแล้วเรียนแล้วน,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 น้อ้งหลายชีอันอยากเป็นยังไงขึ้นมาอยากเป็นคู่ขืออยากเป็นหมออยากเป็นคู่อ,อยากเป็นคูโอ้ตั้งหลาเป็นคู่เนาะให้หนึ่งเข่ามือเช้านนี่ โอ้เฮ็ดจงได้หนึ่งข่าวเฮ็ดจงได้หนึ่งข่าตอนไรเฮ็ดรไดตอนแเฮ็ดจงได้เฮ็ดจรได้ก้อนหนึ่งข่าวจำนะหนึงข่าวดังไฟลังไฟลังไฟติดแลวเฮ็ดจงไดก้อนวันหนึ่งข้าวบมเป็นเอาอนามัเซมโมหนึ่งว่าโดยมี่ลืมมีอย่างน้อยในสมองนี่กืลืมไปเถอะอันี้ แล้วก็ซื้อข้าวใส่ใส่อันหวดบ่เออเอีกเลยใช้โดยตุ๊ทะลุโดยซื้อข้าวใส่หัวแทนแหละแล้วก็เอาใส่มือหนึ่งบ่เออเอีกเลยเด้ยโอ้ยน้อซื้อยังซื้อยังอะไรซื้อยังหนูหินนูฮินนูหินเออฮ่เอออีกเลยรวยตุ๊ดะตั้งใจจะบอกเออรวยเมน โบเออเด้อเพื่นฮักฉันเด้อบเออเด้อบเออเด้อน้องดาน้องดาต้องโดยตลอดตลอดโดยเมนโดยเรียนว่าน้ำผึ้งอาจารย์ยังโดยเมนว่นน้ำไผ่กระย่าถ้าเปิดป็นหูใหญ่กว่ะบึ้ดเลยอันนี้ถ้าเปิดป็นเป็นหูใหญ่ต้องโดยไปก่อนเลี้ยไปฝึกอะไรจบเป็นเสได้ทักเป็นเสีเพลงเนาะคำน้องหดาเป็นโบเป็ดนิดเล็กน้อยเป็นตทักแต่เพลง ไม่ได้กินได้ขนมนี่เออเอออิ่มแลยเอาอิม่มก็ไม่กินเม,มื่อไหมเออโดยฮะซอนไปยังหัน้นลืมไม้โพ <c oughs> เห็นว่าอะไรโพน่ะให้คับมัง่าชิโม่บไม่ต้องลืมไม้ดู <c oughs> หนึ่งซุกแล้วเหตุจังไหนบ่นเนี่ยหนึ่งซุกแล้วนะ เป็นหนึ่งคู่มือกบบางทีแม่อยากเรียดดีอยากละเอียกมาให้นึ่งแล้วตอนี้ได้ะแต่หนึ่งเข่าเนาะให้ดูใ <honored> ห้ก <isce aring> ินได้แล้วบ่นี่ยังเนาะ้ชวเอาเ่นั้นเดยวเดยเดยมเหนึ่งบอกมึเนาะกินน้ำกันอยู่แล้วลูกเจียวไปใส่อันอยู่แบบบบมีผ่านอยู่มาจักปีนะ อันมุมมิผ่าแบบน,นี้อันอยู่แบบหนาวใช่เหนาวเอาดูดูดยดอินกันนะกชิ่แมูเลยคนนี้เนาะแพะมูบ่ครับบ่พินกินแล้วค่ะเพลนะยากินแล้วนะไม่กินไม้กินกินมมนมก,ก,ก่อนผอหน่อยนะนั่งคักก็ดี ผู้นีวัดแห่งคากผู้ทองสิเต้เาได้กตะเลี้ยงลูกนี่บ่มาเกี่ยวข้าวมากะใครใครเด็กไปเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ามาล่ะเพราะเด้เลี้ยงคบคัวนี่บ่ใช่เงินมือได้สักพันสักบาทน่ะ เฮานี่บ่เป yeah, ือเปือนําลูบัดกระเจ้าตลาดน้อยมาเด้โอ้จะบ่จอดหมู่บัซื้อลูกตัวบัดหาตุกของบ่ยากเนาะโดยซาสิบ่ซื้อบ่จักกินได้บ่กินินาบ่มีอีหลีก็ยั่วเข้าไปโคยั่วไปโคยั่วไปหาังบัดนี้ยั่วไปทนลรถตลาดไปวิแล้วกาเอาลงมาเอาลงมาโโดย มาเมื่อไหรบมีเงินนหนก็เมนยโลูกไปในปลาคุณนะบ่ยังไงบ่ไปพัฒนามบ่ของคนไอ้น้อสองไอ้น้องนี่ทีบาทหนงใหญ่กเนให้ยูนแลวเคยเส้นเพิ่นไะกินู่บ่เคยอยานบุมี่นจะดีเด้อคนไข้เส้นอยู่เนาะ้าลูกฮาให้เลยเพิ่มว่าบูมีเส้นก็ได้เส้นเพิ่มเท่ากับให้เลยเลยเลย Đôi, ừ. chờ, chờ. À. Rồi, chào, chào mà ơn mì, cứ cửa hàng muộn lắm thân nó có đẹp cảnh à Tại kia hôm đây lấy chức đã ra cho phải à? ni, gặp mươi nay, mươi nay để mươi ươn có dứt có vấn xỉa Xỉa mươi đây? Xỉa lấy chỗ vậy còn tí Rồi, rồi, rồi 2 con gặp mấy mươi lấy xẻn đúng không? เบ็ดเ,เขามาเลยได้บันได้เงินอ๋อเอาเขาเ่าได้ซอบในเขาสองมือตอสอกสองมือตอ่<น>อสอกไปอันสองคนสองมือกับส,สองซอ,อ,อ,องาามาจบเบ็ดจเกี่ยวข่าได้บ่ะนี่ยาไปเห็ดนี่ธรรมาตสาเลยคันว่ามีรถันว่าเพิ่นไปเห็ดยกับปูกระปูแล้วบานนี้มนบ่กระปูขายแล้เต็มคลอแล้วให้บ่สอสามพัน chắc là gì hà là, nó. Doi, doi, doi. Doi, doi. Doi, rồi Doi, doi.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  nó doi. Doi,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  doi. บอกไหด้วยเลยบุคเคยเนาะคือวบอกจะค่อยๆสอนเราเด้อค่อยสอนนะค่อยบอกเอาอิ่มแล้วบัดนเนี่ยอิ่มแล้วไหวเด้อจ๋าเด้อจะกินเมื่อไหร่เด้อไปไหว้ไปลูกกอดไหวเยอะเก๋ะอะไรกระมาเขามืออยเ่ราะตัวต้มขนมนะคู่มือตอนเช้าวละไรกะมากระมา วดรอบเพันแม่มีเลีวละห้ากินน้ำหวานเป็นกระปุ่นโอ้รเวผู้หินทยมือหนึ่งสี่ห้าคันไอยพระเทาอันขายลูกซีนโดนไม่ละพันแล้ตอนนี้ยังขาดเทียนอย่างนั้นในครอบครัวจนยังขาดเทียนอย่งเนาะกระตุ้ยยางเนาะนอนพื้นแต่ไฟเินซานอยู่เนาะดินนอนจอนเนี่ย ก็ได้เลี้ยงลูกไปก่อนน่นะวะหาเงินได้ก็อยากซื้อดินแล้วายก็ได้ยุ่มดินนี้เพิ่นสิขายจะได้ดินนะอันนี้กับดินของเพิ่นถักใบตาดินนะเพิ่นเอาไปพี่น้องเพิ่นเอาไปจำนองอยู่ธนาคารถักคันบ็ได้มีเงินทอกเพิ่นกับเพิ่นมายึดเบิดจะยิ้วฉันรักมื่นขอซื้อเพิ่นไปบาสมุดบะมีนนะได้เพิ่นวะ เนี่ยคนแบ่งให้อ๋อแบบแต่ว่าเ้าต่างชื่อต่างคอน่าเพลินเลยนะประมาณน่ามันี่แต่ว่าถ้าท่ทันมีเนาะเ้าถามไม่ก้นนะเพื่อมีพ่อแม่พี่น้องควรจะซอยในการสตอกซินให้ห้ากรบปุกู้เนาะแต่แต่บุญปัจฉนาไปชนามันข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าเองสตอกซินนอนให้อ้าวจังไรไม่นี่แหละเ้าก็เอาต้มขนมเอาเครื่องอะไรยังไม่ให้เนาะเพราะว่าเขาห้าวจเห็นอยู่ในหันมันก็พอท่ามีกินอยู่เนาะ ก็คือทางขั้นหนึ่งที่จะบางขั้นที่เท่ากับอ่อจะเอาเงินมอบให้เจ้าหน่อยเจ้าชื่อื่อหรือบอรชื่อก็ได้แต่เจ้าผ่าไม่เฮือนพอะไรจะมาเจ้ว่านยันลูกหนาวลูกยังเจ้ากะบชื่อมาใช้แต่ก็ให้พัวละอ้อมเมาอ่ะเออเดินเดินเดินเดอ่ะห้าสิบบอกว่าเงินเงินนี่เงินไป เงินเนี่ยเป็นเงินของไอโลเด้อพ่นที่อยู่ทงต่างประเทศพุศ่นน่ะก็คืออ้ายน่ะอยากให้เจ้าน่ะขอบุญขอบคุญพู่นน่ะอวยพจน์ให้พูนอยู่ดีมีแฮงเนาะขอบคุณเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงอายุคนอายุมันขอนยืนเลยเลยเลยขอบคุณเพี่เมลูกนั่นอะไรวะลูกขอนยืนขอบคุณจะให้พ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้พ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมันขอนยืนอายุมันขอนยืนที่ตั้งใจเรียนเลย โดยตั้งใจเฮียนเด้อเพิ่งซื้อมาให้เอ้อเลยโดยสะดอกอย่าลืมไม่ดุถ้าจะดื่มไม่โดยอ่าจังอะไรในมือนี่แล้วว่าสิขอโตกลับก่อนเด้อมันนี้เด้อโดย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 ด้วยเพนะตั้งเหมือนดื่มไว้ดื่มมาอ่าสบายดีก่อนบ้านนี้อ่าสบายดีน้องล่ะสบายดีโดยสบายดีดูสบายดีดู มาเดียวท่านมาบ่าเอาเมื่อคืนเลยหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดีๆม้าดีสบายดีบางนีก่อนเดี๋ยวสบายดีก่อนเนี่ยสบายดีโด๋ยวเด๋สบโด๋ยวดยวเด๋ยวด๋ยวก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตามที่เรื่องหน้าประตู้เราบอกเนาะเราก็จนที่สุดในหมู่บ้านแบบพี่น้องอนาถาแบบหมูมีให้น่าตะก้าพอให้เนาะสุกใส งเงินเดือนละอะล้านปลายแล้วพี่นอ้องก็คือสามพันกว่าบาทเนาะแต่ทํางานอาชีพเก็บของเก่าแนละ้วพี่น้องแต่เป็นทุกจ้างเป็นอาชีพเป็นทุกน้องเป็นอะเนาะเป็นผู้ซอวยเป็นอะไรมาเนากับผู้กกผูคือกันมายนากับบุคลิกคือเนาะคือเรื่องทุกยากเราก็ซื้อข้าวน้ำจำปายินแล้วพี่น้องซื้อข้าวโลก,กินแล้วก็บเคยว่มา,า,าอันขาดเราก็บอกแต่ที่สำคัญเราก็บอกว่าข้าวกินะเนาะนะ เออละพอมี่นี่ยพี่น้องต้องบุญเบี้ยนไปซื้อเข่าเที่ยงกินเพราะ่พ่อตาเจ็ดเนาะที่ตีนตอนหย่ากับโบแมนของเราเป็นของทางรัฐทางหลงวงเพคนแรกพี่น้องนะเมื่อก่อนเราก็เคยไปอยู่อันเทิงเพราะเราขยายมานี่จะามาอยู่นี่ได้ปีหนึ่งเนาะไปตู้แล้วก็บ,บ่คอยสบ,อกกบายทำได้พี่น้องหูตาแล้วก็ฟ้าฟางเนาะท่านพ่อพี่น้องอยากช่วยผู้เฒ่า,าชีวิตปันป่ายของเพื่อนกันกบที่ต่อสอบถามหมอนยอได้กิจกรรมต้องเป็นทางไลนะ่เนาะ คือใาสงสานใดแล้ะพี่น้องก็โอเคแล้วพี่น้องฉัหรับคลิปนี้มาเนาะก็ต้องขอบุญขอบคุณอ่จีนเงินเติอเดอไปมงคนไปเก็บเงินของแม่แก้วทุ่มปเกตเงินไอโร่เนาะที่อยู่ต่างต่างประเทศเนาะมาเนาะก็ขออวยพรวันขอให้เพร่ันอยู่ดีมีแห้งสุขกายและสบายใจเด้ออายุมันขอยืนเนาะคิดจริงเดยก็สมดังปรารถนารับรับก็ขอใ้เงินหมื่นรับตือนก็ขอใ้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาชั่งใจกลับไปหาเจ้าสิทเท่าพันเท่าล้านเท่าเด้อสาธุมาเนาะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนในการเข้ามาหับชมคลิป ของมวยาวจนจบเนาะขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บวยาวตลอดตลอดมาและขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกคนที่สนับสนุนุ่องของบวยาวมาให้จนถึงมื่อเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กับมวยาวกับพี่ปากพ่อเมยพี่น้องจะได้ซอยแช่ซอยติดตามบวยาวคือเก่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บวยยาในทำลิฟต์ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บวยาวก็จะน้องขอเอ่ยคขบอากาศสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดโคชูสกุนสบายดี